สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องนายท็อปนะฮะวันนี้ ผมมีเกมฟรีมาแนะนำนะของค่าย Epic นะครับผม ไปไหนซะแล้วอ่ะนี่ไง วันนี้ วันที่ 10 ถึงวันที่ 17 นะเขาแจกฟรีตั้งแต่วันที่ 10 วันนี้วันที่ 11 แล้วนะครับเขาเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน เป็นเกม Figment 2 กับ Sky Rocket นะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ถ้าราคาเต็มของมันก็ 409 บาทนะครับ เขามาแจกฟรีแจกฟรีทุกๆอาทิตย์นะครับผมดาวน์โหลดไปเลย เพราะมันลด 100% อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มี 2 เกมที่เราจะมาแนะนำนะเห็นปะ ลด 100% ก็ เหลือ0 บาท 0 สตางค์นะโอเคติ๊กถูกแล้วก็สั่งซื้อไปเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำทุกๆอาทิตย์นะฮะอาทิตย์หน้าเขามีเกมอะไรนะ เปิดตัวเกมที่จะแจกฟรีอาทิตย์หน้าปกติมันจะไม่โชว์นะครับเพราะว่ามัน จะเป็นแบบ ดินลับนะครับ เข้าร้านค้าใหม่ เรารับเกมนี้แล้วใช่ปะเราก็รับ Sky Rocket เกมนี้เกมราคา199นะฮะรับไปเถอะฮะ รับไปเพราะว่าเป็นเกมฟรีเขาแจกฟรีนะครับ ดีกว่าเราไปเสียตังค์ตั้ง199 200 บาทเงี้ย ของผม <laughs> ของผมรับเยอะมากเลยจะเต็มคลังแล้ว จริงๆมันก็ไม่เต็มหรอกมัน <laughs> เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ เรียกดูต่อไปเห็นไหม Library ดูเกมผมดิเนี่ยมันได้ผมได้ทั้งภาคแรกและภาค2อ่ะ ดู เขาดูยังไงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รายการโปรดเงี้ย เรียงตามเรียงตามแบบนี้ดิเห็นไหมทุกเกมผมโหลดมาผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเล่นแค่บางเกมเห็นไหม ผมเล่นแค่เกมนี้6 ชั่วโมงก็ Limbo นะฮะ กับDelivery ไอเกมที่ส่งของอะฮะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ Dead Island 2นอกเหนือจากนี้ผมโหลดมาผมไม่ได้เล่นเลย <laughs> เอาเก็บไว้นะฮะ อนาคตมีลูกมีหลานก็ให้ลูกหลานเล่นนะฮะเนี่ยไม่ได้เล่นเลยตัวนี้เล่นนานหน่อย117 ชั่วโมง ก็เป็นWorld War Z นะฮะ ตัวนี้จะ เดือนก่อนเดือน 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่มันแจกฮะ ก็ติดมากเลยเกมเนี้ย World War Z เล่นกับเพื่อนๆนะก็หนุกดี F1 Manager ก็ ผมโหลดมาแล้วก็ลบทิ้งเลยเล่น5น้อยกว่า5 นาทีก็เข้าแค่เข้าเกมแล้วก็ออกไปเลยนะฮะแล้วก็ลบทิ้งไปเลย11 นาที6 นาทีเกมพวกนี้ Kingdom Come Kingdom Come ประมาณนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้เล่นเลยฮะ แต่เขาแจกทุกอาทิตย์นะครับ นี่อาทิตย์หน้าก็เขาก็จะมีเกมตัวเนี้ย เกมที่สร้างเมื่อ Civilization เห็นไหม ตัวเกม 2,000 นะฮะ แต่เขามาแจกให้ฟรี อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้า วันที่ 17 อ่ะเขาแจก เดี๋ยวผมไปดูรีวิวกันนะ ก็น่าจะสนุกนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนนะ วันนี้มาแค่มาโปรโมทเกมนะฮะ เกมที่เขาแจกฟรีใน Epic นะครับ ใครที่สนใจอยากจะไปลองเล่นเกมพวกนี้ก็โหลดมาได้นะครับ โอเคครับผม ช่องนายท็อปขอลาแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ช่องนายท็อปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม